สวัสดีนะครับผมทุกคนสวัสดีนะสมาชิกผมทางช่องค่ายบางอีนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องยู u b e ผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะของช่องคืนค่ายบางอินนะครับผมคลิปนี้นะครับคุณลูกค้าเป็นรีวิวของอุปกรณ์ดักไก่นะครับผมซึ่งอุปกรณ์ชุดนี้นะฮะจะเป็นอุปกรณ์ดักไก่แบบ ชุดพิเศษชุดที่ลูกค้าเก่าผมที่ใช้นะครับผมเยอะที่สุดนะครับผม,เป,บมบนะเป็นตัวสีใบไม้แห้งทั้งชุดนะครับนะเป็นตัวสีใบไม้แห้งทั้งชุดนะคือชุดนี้ผมเพิ่งทํามานะครับผมแล้วก็ลูกค้าเก่าเห็นที่ผมลงก่อนหน้านี้ก็ก็หลายชุดอยู่นะครับที่เอาไป ใช้กันนะครับผมนะครับก็ถือว่าดีเลยนะครับผมชุดนี้นะเป็นสีใบไม้แห้งทั้งชุดเลยนะเหมาะสําหรับใครที่เอาไปต่อในป่านะครับผมในที่แห้งๆนะครับผมนะเอาไปต่อในป่าเป็นงานสีใบไม้เลยนะคบสีใบไม้แห้งเลยนะครับผมนะครับอ่าเป็นงานสีใบไม้แห้งทั้งชุดมีตัวล็อกด้วยนะครับผมนะ สำหรับเซตนี้ลูกค้านะครับผมนะต้องฟังรายละเอียดให้ดีนะครับผมนะใครที่จะสั่งเป็นเซตนี้นะครับผมจะมี2ขนาดาหลักนะครับผมหมายถึงขนาดหลักก็คือ,อจะมีของชุด15หลักแล้วก็ชุดของ31หลักนะครับผมนะสำหรับชุด15หหลักนะก็จะเป็นชุดสั้นนะครับเป็นชุดที่ยาวประมาณเมตรกว่านะครับผมนะ แล้วก็ถ้าเป็นชุดของ3จะเป็นหลักก็ายาวประมาณ3เมตรกว่านะครับผมนะอ่าเป็นงานผลักแบบเกลี่ยวนะสีใบไ,ไม้แห้งนะครับผมอ่าโอเคนะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำบ่วงชุดนี้กันนะครับผมว่ามีพิเศษอะไรบ้างนะครับผม อ่าแรกๆนะมาดูตัวหลักก่อนเลยนะที่เราเห็นชัดเลยนะเป็นตัวหลักเป็นตัวหลักๆเลยเป็นตัวหลักปักของไก่หลักอ่ของบ่วงนะครับผมยาวเจ็ดนิ้วนะครับผมความยาวเจ็ดนิ้วนะครับผมนะครับห่วงที่ใช้เป็นห่วงตัวเอสทองเหลืองนะครับเป็นห่วงตัวเอสทองเหลืองนะครับคุณลูกค้านะฮะเป็นห่วงตัวเอสทองเหลือง นะครับแล้วก็งานเอ็นนะสำหรับสีใบไม้แห้งทั้งชุดก็จะเป็นงานเอ็นสีใบไม้แห้งนะสีน้ําตาลนะครับผมนะเซตนี้นะครับเอ็นที่ใช้เป็นเอ็นเบอร์70นะครับเอ็นที่ใช้เป็นเอ็นเบอร์70นะครับผมนะต่อด้วยสายพีนะต่อด้วยสาย PE นะครับ, PE, รบผมสาย PE ชุดน,นี้นะครับคุณลูกค้านะครับ รับน้ําหนักอ่าได้ถึง42กิโลเลยนะครับผมคืออ่าไม่มีโอกาสที่จะขาดนะครับผมนะสำหรับใครที่ใช <uana> ้ต่อไก่นะเพราะว่าไก่น้ําหนักไม่เกิน1.5กิโลเองนะครับผมนะมีตัวล็อกพร้อมเลยนะครับคุณลูกค้ามีตัวล็อกพร้อมเลยนะครับผมพร้อมลังเก็บของอ่าพร้อมรังเก็บอ่าลังเก็บเลยนะครับผมนะมีตัวล็อกทุกบ่วงนะพร้อมลังเก็บเลยนะครับ เซตนี้นะก็จะมี15หลักแล้วก็ของ30หลักนะครับผมลูกค้าคนไหนที่จะสั่งเป็นเซตของสีน้ำตาลทั้งชุดลูกค้าต้องโทรมาแจ้งให้พ่อค้าทราบด้วยนะครับผมว่าอยากได้เป็นสีน้ำตาลทั้งชุดนะครับผมผมเพราะว่ามันจะมีางาน2แบบคือแบบงานผลักสีน้ำตาลแล้วก็งานผลักสีดำนะครับผมนะลูกค้าต้องโทรแจ้งให้พ่อค้าทราบด้วยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมใครที่ต้องการสั่งให้ติดต่อมานะครับผมนะสำหรับลูกค้าใหม่โทรมาได้เลยนะครับผมใครที่จะปรึกษาอะไรข้อมูลเกี่ยวกับคืนที่ร้านนะครับผมก็ให้โทรมานะครับผมตามเบอร์ที่ผมทิ้งไว้เลยเป็นเบอร์ติดต่อของที่ร้านนะครับคุณลูกค้านะทุกชุดจะมีเก็บเงินปลายทางนะครับทุกชุดเลยนะจะมีเก็บเงินปลายทางนะ ว่าต้องให้ความสะดวกกับลูกค้าที่อยู่ไกลนะครับผมนะที่หลานจะให้ความสะดวกสําหรับลูกค้าที่อยู่ไกลนะครับผมไกลจากตัวเมืองของอลูกค้าอยู่นะครับผมนะที่ไม่สะดวกในการโอนนะครับผมก็เก็บเงินหน้าบ้านได้เลยเพราะว่าผมจัดเก็บเงินใดทางเลยนะครับผมชุดที่ลูกค้าจะสั่งนะครับผมเพียงแค่ลูกค้าเตรียม ชื่อที่อยู่ของลูกค้านะชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์ติดต่อของลูกค้าก็สามารถสั่งของได้เลยนะครับผมนะส่งถึงที่เลยนะครับผมนะก็อ่าคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมนะเพื่อให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับอุปกรณ์แดกไก่พึ่งทนอ่าพิ่งทําเสร็จนะครับผมนะวันนี้นะครับเป็นของน้องที่ทําเสร็จนะครับประมาณก็่หลายชุดอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับผม ว่าของช่วงนี้ออกเยอะนะครับผมนะเป็นช่วงต่อของอ่าช่วงหน้าต่อของไก่ป่านะครับผมโอเคนะครับผมอ่าวันนี้ผมต้องลากันตรงนี้เลยนะครับผมคุณลูกค้าสอบถามเพิ่มเติมก็ให้ติดต่อมาแล้วกันนะครับหรือคอมเมนต์มาใต้คลิปผมได้เลยนะครับผมนะวันนี้ผมลาเลยนะครับสวัสดีครับ